ครับคลิปนี้นะครับผมจะลองมา ติดตั้งตัว pfSense แบบใช้ขาสามขานะ มีขา WAN ขา LAN แล้วก็ขาตัว DMZ นะครับ ส่วน WAN กับ LAN เนี่ยมันจะมีเข้าแล้วก็ออก ใน Proxmox ด้วยนะครับ เออเพราะฉะนั้นในตัว Proxmox เองเนี่ย มันจะต้องมี การ์ดอย่างน้อยสองใบนะครับ ส่วน DMZ เองเนี่ยจะวิ่งภายใน วี เอ็ม ของตัว Proxmox แล้วก็ส่วนอของ WAN และ LAN เนี่ยจะวิ่งเข้าแล้วก็วิ่งออกนะครับ อันนี้มันจะมีอยู่การ์ดใบหนึ่งนะครับ ก็เป็นวง dot หนึ่ง dot ศูนย์นะ นี่ผมมีการ์ดอยู่สองใบ การ์ดใบนี้ถูกใช้ไปแล้ว อันนี้ผมจะ add การ์ดอีกใบหนึ่งนะครับ คือใบนี้ยังว่างอยู่ จะให้เป็น LAN นะครับ ก็ create bridge เลย LAN ผมจะให้เป็น dot dot สิบนะครับ dot สิบ dot ศูนย์นะครับ วงนี้นะ เป็น LAN ก็จะใช้ตัว E N S สาม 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 นะครับ ตัวนี้นะครับ Gateway ไม่ต้องใส่นะครับ ก็ apply ทีนี้มันก็จะมีอยู่สองใบละนะครับ คือ WAN กับ LAN ผมไป คอมเมนต์มาหน่อย WAN นะ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น LAN apply ก็มันก็จะได้ WAN กับ LAN นะครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่งก็คือตัว DMZ นะครับ ในฝั่งของตัวเซิร์ฟเวอร์ ผมจะให้เซิร์ฟเวอร์เป็น วี เอ็ม ทั้งหมดเลยนะครับ ผมจะให้อยู่ในวง dot ร้อย dot ศูนย์แล้วกันนะครับ ก็ create เป็น Linux bridge นะครับ แล้วก็ใส่ไป dot ร้อย dot ศูนย์ นะ ตัวนี้ นะ แล้วก็ ตัว bridge port มันไม่มี มันอยู่ใน วี เอ็ม อยู่แล้ว ไม่ต้องใส่ ผมก็จะใส่เป็น DMZ zone นะครับ ดี เอ็ม ซี นะ apply อ่า ตัวนี้เอง มันก็จะมีอยู่ อยู่สามใบแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราลองมา create ตัว pfSense นะครับ ก็ไป local ตรงนี้ก่อนนะ ไปอัพตัว ไฟล์ pfSense ก่อนนะครับ เป็น ไอ เอส โอ ไฟล์ อัพขึ้นไป อ่าเดี๋ยวช่วงนี้ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะ ผมมีเซิร์ฟเวอร์จำหน่ายพร้อมติดตั้งเลยนะครับ แล้วก็ support ตลอดอายุการใช้งานนะครับ ก็ลองทัก Line แล้ว inbox เข้ามานะครับ มีเป็นแบบ mini server เป็น tower server เป็น rack server หรือเป็น พี ซี พี ซี ประกอบนะครับ ก็มีทั้งมือหนึ่งมือหนึ่งและมือสองเลยนะ ก็ติดตั้งตัวเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะครับ Mail Server File Server Log Server Web Server นะครับ ก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ก็ผมก็รับติดตั้งแล้วก็แก้ไขปัญหา ระบบ network แล้วก็ระบบ System ด้วยนะครับ แล้วก็ผมมีบริการ VPN นะครับ เพื่อเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างสาขา ระหว่างออฟฟิศไปยังออฟฟิศนะครับ ก็คือสาขาหนึ่งและสาขาสอง หรือว่าระหว่างออฟฟิศไปที่บ้านนะครับ หรือว่าเชื่อมต่อระหว่างที่บ้าน แล้วไปที่บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ ก็ผมก็รับเชื่อมต่อนะครับ ถ้าสนใจไงก็ทักมาได้เลย หรือว่า add ไลน์เข้ามาคุยได้เลยนะครับ อ่ะ มาต่อตรงนี้ ทีนี้ผมอัปโหลดเสร็จแล้วนะ pfSense เสร็จแล้ว ทีนี้ผมจะ create เป็น วี เอ็ม นะครับ ผมก็คลิก create create ตัว pfSense Container ไม่มีนะ ก็เดี๋ยวเราใช้ วี เอ็ม pfSense Firewall ครับ อ่า มันต้องติดกันนี่ แล้วก็ next อ่า pfSense ธรรมดาแล้วกัน แล้วก็ next ตรงนี้เลือกนะครับ เลือก ไอ เอส โอ ไฟล์ที่เราอัปโหลดขึ้นไปเมื่อสักครู่นี้นะแล้วก็ next ตรงนี้ก็ next นะครับ เป็นค่า default เลย อ่าผมอ่าผมใช้ค่า default เลยแล้วกันนะครับ สามสิบสอง next ซี พี ยู ก็ next นะครับ memory อ่าผมใช้หนึ่งแล้วกัน ผมใช้หนึ่ง หนึ่งกิกนะครับ network เนี่ยมันมีอยู่สามใบเห็นไหม เดี๋ยวเรา add ใบใบแรกก่อน ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะ add พร้อมกันไม่ได้นะนะครับ มัน add ได้ทีละใบ add ใบใบใบแรกก่อนนะครับ ก็ next ก็ finish อ่าเดี๋ยวทีนี้เราเข้าไปที่ฮาร์ดแวร์ของตัวนี้ไป add อีกสองใบ ตรงนี้ก็ฮาร์ดแวร์ตรงนี้ครับ add network device add ใบที่สองตรงนี้นะครับ add เข้าไป ไม่ต้องใช้ firewall ก็ได้ติ๊กออก แล้วก็ add อีกใบหนึ่ง Add ใบที่สามนะครับ ก็ add เข้าไป อ่า มีสามใบแล้วนะครับ ใบสามนี่เป็น เป็น DMZ DMZ นะ อ่า ใช่ไหม ใบศูนย์เป็นหนึ่งอ่าใช่ โอเค ทีนี้เราก็เริ่มติดตั้งเลย ถ้าใครติดตั้ง pfSense อยู่แล้วก็ ก็ข้ามขั้นตอนไม่ต้องดูขั้นตอนนี้ก็ได้นะครับ คลิก Start แล้วไปที่ Console ผมขยายนะ จะได้เห็นชัดๆ อ่าทีนี้ก็ accept นะครับ ก็ enter เลยนะ enter นะครับ ผมใช้ค่า default ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ลงเป็นแบบ แซด เอฟ เอส enter อ่าเลือกอันแรกเลย เพราะมันมีอยู่ลูกเดียว ที่ space bar นะครับ แล้วก็ enter ลูกศรเลื่อนมาทางซ้าย yes นะ มันจะลบข้อมูลทั้งหมดเลย แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับนี่ก็ใช้เวลาสักพักนะครับตรงนี้นะช่วงรอขอประชาสัมพันธ์อีกรอบนึงนะครับ ผมมีเซิร์ฟเวอร์พร้อมติดตั้งนะครับจำหน่ายนะครับ แล้วก็ผมดูแล support ตลอดอายุการใช้งานเลย แล้วก็ผมรับติดตั้งระบบ System แล้วก็ Network แล้วก็รับรีโมทแก้ไขปัญหาด้วยนะครับ แล้วก็ผมรับเชื่อมต่อโปรแกรม ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมบัญชีหรือโปรแกรม เอช อาร์ ระหว่างสาขา ระหว่างบริษัทไปที่บ้าน หรือว่าระหว่างที่บ้านไปที่บ้านนะครับ หรือว่าระหว่างออฟฟิศสำนักงานใหญ่ไปไปยังสำนักงานย่อยนะครับ ก็ผมบริการเชื่อมต่อผ่านระบบ VPN นะครับ สนใจก็ inbox มาได้เลยนะครับ ทักเข้ามาได้เลย หรือจะ add Line ทักเข้ามาก็ได้นะครับ อ่านี่ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็เลือก no ตรงนี้แล้วก็ reboot นะครับ enter ไปเลย เดี๋ยว reboot ขึ้นมาเนี่ยมันจะให้เลือกการ์ดว่าการ์ดใบไหนเป็น WAN การ์ดใบไหนเป็น LAN แล้วตัวไหนเป็น dim DMZ นะครับ มันจะขึ้นมาสามใบละ อ่าผมไม่ได้ใช้ วี แลน นะครับ พิมพ์ N Enter เห็นไหมครับ มันอัพมาสามใบแล้วเห็นไหมตัว WAN ผมใช้ตัวแรกนะครับ ใบแรกที่ผม add เข้าไปเลย เป็น วี ที เน็ต ศูนย์ นะครับ อันนี้ตัว LAN เป็นใบที่สองนะครับ วี ที เน็ต หนึ่ง ตรงนี้เป็นตัว DMZ นะครับ ก็เป็นตัวที่สามนะครับ วี ที เน็ต สอง Enter แล้วก็พิมพ์ yes นะครับ proceed ดำเนินดำเนินการ งานนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ access เข้าไปยังขาของตัวขาแลนของตัว pfSense นะครับ ก็ให้เราเสียบสายแลนเข้าไปของตัวเซิร์ฟเวอร์ของตัว Proxmox ทั้งสองเส้นเลย เส้น WAN ก็เชื่อมต่อไปยังตัวเราเตอร์ ส่วนเส้น LAN เนี่ยก็เชื่อมต่อไปยังเครื่องที่จะ access เข้าไปนะครับ อันนี้อ๋อเมื่อกี้เราเราแค่ assign interface นะ เดี๋ยวเรามากำหนดเบอร์ ไอ พี ก่อน พิมพ์เลขสองนะครับ set set interface เอา WAN ก่อนนะครับ พิมพ์เลขหนึ่ง แล้วก็พิมพ์ N เราไม่ได้ให้ให้ ดี เอช ซี พี นะ ระบบเบอร์เบอร์ ไอ พี ไปเลย ผมเอา dot หนึ่ง dot ร้อยเอ่อ dot หนึ่ง dot สิบ นะครับ subnet mask ก็ใช้ ยี่สิบสี่ gateway เป็น gateway ของตัวเราเตอร์คือ dot หนึ่ง dot หนึ่ง อ่า ไอ พี วี หก ไม่ได้ใช้นะครับ enter ข้ามไปเลย พิมพ์ y อ่าทีนี้ ไอ พี ฝั่ง WAN เนี่ย อ่า enter อีกรอบหนึ่ง เรา setup เสร็จละเห็นไหมครับ บรรทัดแรกเลยตัวนี้ อันนี้ฝั่ง LAN ผมจะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสิบจุดหนึ่ง นะ ก็พิมพ์เลขสอง enter แล้วก็พิมพ์เลขสองครับ เพราะว่าเราเราต้องเลือก LAN หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสิบจุดหนึ่ง enter แล้วก็ยี่สิบสี่ gateway ไม่ต้องใส่นะครับ enter ใส่เฉพาะขา WAN นะ gateway ไอ พี วี หก เราไม่ได้ใช้ enter ข้ามไปเลย ดี เอช ซี พี เดี๋ยวไปตั้งทีหลังนะครับ พิมพ์ n enter enter อ่าจะสังเกตว่าเราได้เบอร์ ไอ พี สองวงละ วง WAN แล้ววง LAN ทีนี้วง DMZ นะครับ เป็น dot ร้อย dot หนึ่งนะครับ ผมจะใช้ dot ร้อย dot หนึ่ง พิมพ์เลขสองนะครับ เป็น set interface ไอ พี address ทีนี้เราเลือกหมายเลขสามนะครับ โอ ที พี หนึ่ง ก็คือ DMZ ของเรา แล้วก็ระบุเบอร์ ไอ พี address ไปเลย ผมใช้ dot ร้อย dot หนึ่งนะครับ แล้วก็ subnet mask เป็น ยี่สิบสี่ gateway ไม่ต้องไปใส่นะครับ แล้วก็ ไอ พี หก enter ข้ามเราไม่ได้ใช้นะครับ ดี เอช ซี พี เราก็ไม่ได้ใช้ พิมพ์ n enter enter อ่าทีนี้เราได้เบอร์ ไอ พี ทั้งสาม network ละ ทั้ง WAN ทั้ง LAN แล้วก็ทั้ง DMZ นะครับเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะทีนี้เราเดี๋ยวเรา access เข้ามา config ค่าเบื้องต้นที่ web interface นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเอาเอาสาย LAN เสียบเข้าไปที่ตัว Proxmox นะ แล้วก็เข้าเข้าตรงนี้นะครับ เข้าเบอร์ ไอ พี LAN ตรงนี้ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสิบจุดหนึ่งนะครับเข้ามานี้แล้วอ่าอันนี้ สิบจุดหนึ่งแล้วนะครับ ก็ admin นะครับ แล้ว password คือ pfSense เป็นค่า default ใส่เข้าไป ก็ next นะครับ next อ่าตรงนี้ผมเอาของ Google แล้วกัน เอา เก้า เก้า แล้วกัน แล้วก็ แปด แปด ติ๊กออกนะครับ next time zone เป็นเอเชียบางกอก เอเชียแบงคอกนะ ก็ next เอ่อเดี๋ยวผมติ๊กตรงนี้ด้วย ผมจะให้ access เข้ายังขาขา WAN ด้วย แต่มันอันตรายนะ ผมไม่แนะนำนะครับแต่ว่าผมจะอยากจะ access ผ่านขา WAN ด้วยนะครับ จริงๆ ผมไม่แนะนำนะ อันนี้ผมใช้แค่แค่แค่ test นะครับ อ่า next ไอ พี LAN ก็เราก็กำหนดแล้ว next นะครับ ตั้ง password Next Reload นะครับ Finish. รอสักครู่นะครับ โอเค accept close ปิดตรงนี้ด้วยเมื่อกี้รายละเอียดมัน support อ่าทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อก่อนแล้วกันเนาะ เปลี่ยนชื่อก่อนเดี๋ยวค่อยไปทำเรา เดี๋ยวจะงงนะครับ เปลี่ยน โอ ที พี หนึ่ง เป็น ดี เอ็ม สี่ อันนี้คือเบอร์ ไอ พี ที่เราตั้งไว้อยู่แล้ว เวอร์ชันก่อนหน้านี้มันเปลี่ยนชื่อแบบนี้ไม่ได้ มันเป็นบั๊กนะครับ อ่าเรามาดูเปลี่ยนได้ไหมโอเค เป็น ดี เอ็ม ซี แล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามากำหนดเรา firewall rule นะครับ firewall rule เดี๋ยว WAN ผมกำหนดให้มันวิ่งเข้ามาได้ก่อน เพราะว่าผมจะให้มัน access ผ่านผ่าน WAN นะครับ แต่แต่ผมไม่แนะนำนะ นี่ใช้ที่ใช้ทดสอบเฉยๆ LAN rule กำหนดไว้อยู่แล้วนะครับมาเหลือ ดี เอ็ม ซี ตัวนี้นะครับ ก็ add rule เข้าไป ก็เป็น any ไปก่อนนะครับ สมมุติถ้าเรามีเว็บเซิร์ฟเวอร์เราก็เปิดแค่พอร์ตตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ ถ้าเรามีเมลเซิร์ฟเวอร์ก็จะเปิดแค่พอร์ตเมลเซิร์ฟเวอร์นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็ any ไปก่อน เห็นไหมครับ ก็ได้ทั้งสาม interface แล้วนะครับ ได้ทั้งสาม interface แล้ว อ่าเห็นไหมครับ นะก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นการติดตั้งนะครับไอ WAN ตัวเนี้ยเข้ามายัง Proxmox นะ แล้วก็ออกไปยัง LAN นะครับ อ่าเข้า LAN ออก WAN นะครับ ก็คือเข้าการ์ดคนละใบนะครับ ส่วนการ์ด ดี เอ็ม ซี เนี่ย ดี เอ็ม แซด เนี่ยครับ มันเป็นการ์ดการ์ด virtual ภายในของตัว Proxmox เองนะครับ Proxmox อาจจะสร้าง วี เอ็ม ประมาณสัก สิบ วี เอ็ม โดยใช้ โดยใช้การ์ดใบนี้นะครับนะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือการติดตั้งตัว pfSense นะครับ แล้วก็มีการ์ดอยู่ สาม ใบ มีการ์ดตัว ดี เอ็ม ซี ด้วยไว้จัดการตัว วี เอ็ม ต่างๆนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ